เพราะว่าผมฟาร์มได้เยอะสุดคือ อันนี้ เอ้ยอันนี้เสียงหลม สวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง KOONS story เหมือนเดิมนะครับ เออ วันนี้เป็น map อะไรวะ map Super Evolution เออ นะดราก้อนบอลนะ เออ ก็เรียกได้ว่าถ้าไม่แข็งแกร่งก็อยู่ไม่ได้นะครับ อันเนี้ย อันนี้เขาก็ตีผมที่จริงผมน่าจะตายไปแล้วนะเนี่ย จริงๆ อ่ะเอาไปกินสักหนึ่งลูกไป เอาเอา เอากินสักหนึ่งลูกไป ไม่โดน <laughs> เปี้ยงเปี้ยง เอาตายเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ย มันเล่นง่ายๆครับผม ถ้าเข้ามาแบบ เข้ามาแรกๆอ่ะอาจจะต้องแบบคุยกับโกคูนะฮะ เออ คุยกับโกคูนะครับทำ quest อะไรนู่นนั่นนี่ แต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่หรอฮะ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ กดเนี่ย กดคำว่า map นี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบ เออ ฝึกข้างหลังนะครับ ฝึกข้างหลังคือความอะไร strength นะครับ ความแข็งแกร่งนะ อันนี้ค่าต้านทานนะ ค่าความอึดนั่นเองนะ endurance นะฮะ energy ก็ อ่า เพิ่มไอไอเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย energy เนี่ย คือไอพวกพลังนั่นแหละนะ พวกพลังแบบพลังอย่างเงี้ย กับพลังเนี้ยนะ จะแรง นะ น่าจะนะฮะ ผมไม่ได้เก็บสายนี่เลย ผมเก็บ ผมเก็บอยู่สองสายนะฮะ เออ เก็บแค่ strength กับ endurance นะครับ เอ่อ agility ก็วิ่งไวครับผม อ่ะ สมมุติว่าเดี๋ยวผม ผมไปเก็บ เก็บตามอันนี้นี่ของผมน่าจะเป็น range ที่ประมาณ ห้า เอ็ม เนี่ย ห้า เอ็ม เนี่ย ใครที่พลังถึงนะ เปิด stat ขึ้นมาดูก็ได้ นะ เปิด stat ขึ้นมาดู ดูว่าเนี่ยค่า strength เนี่ยเราเท่าไหร่ มันมีแบบแปลภาษาไทยอีกแล้วครับนะ ผมแบบสลิดดกนะ เออ ภาษาเหนือเรียกว่าสลิดดกนะครับ เออ มาเล่นแบบฝรั่งนะก็ดูว่า เออ ค่าเราถึงตรงไหน นะ เราก็วิ่งไปฟาร์มตรงนั้นนะ สมมติว่าผมจะไปฟาร์มวิ่งไว อ่ะ อันนี้ผมวิ่งไว นี่นะ มันจะขึ้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ห้า เอ็ม เนี่ย ห้า เอ็ม เนี่ย ห้า ไม่ใช่ ห้า เอ็ม ห้าร้อยกว่า เอ็ม เออ แล้วผมไปก่อน ผมลองไปดู อ่า เมื่อกี้ ห้าร้อย ใช่ไหม ห้าร้อยยี่สิบสี่ อ่า ผมลองเข้าห้องการเวลา เออ ห้องแรงโน้มถ่วง เห็นไหม มันกลายเป็น สิบจุดสี่ บี เห็นปะ ถ้าผมมาวิ่งเล่น อันนี้ก็ เนี่ย ถ้าฝึก endurance อ่า สมมุติว่าผมไปข้างนอกนะ เอาใหม่ endurance คือเลขสองนะ แล้วผมวิดพื้นข้างนอก หกร้อยยี่สิบเก้า บี อ่า ถ้าสมมุติว่าถ้าผมเข้าไปข้างในอ่ะ ผมเข้าไปข้างใน อ่ะ วิดพื้น หกร้อยยี่สิบ ฮะ เออเขินเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ในการที่คุณจะเก่งขึ้นได้อะคุณต้องมาอัพพวกนี้เลยนะเอาตังค์เก็บตังค์ตรงนี้นะครับ เก็บตังค์ตรงนี้นะมาอัพพวกเนี่ยพวก basic อะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถทำให้เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ไวขึ้นนะ เออเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ไวขึ้นนะครับ แรกๆก็อัพแบบ speed ไว้ก่อนก็ได้อ่ะสมมติเดี๋ยวผมแปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อน เออเป็นอะไรอ่ะ Deity Form ว่ะ วิธีเก็บก็ไม่ยากครับผมเก็บตังเกมนี้นะฮะ ไม่มีตังแนะนำนะครับให้เก็บตังก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัพ อัพ strength อัพอะไรแล้วแต่เรานะฮะนี่มันแพงมากเลยเนี่ยของผมอัพไปเล่นไปเล่นมาเนี่ย นะสองล้านห้าเงี้ยเก็บกันมือหงิกฮะ เก็บกันมือหงิกเนี่ยวิธีเก็บก็นี้เนี่ยเนี่ยผมไม่เดี๋ยวผมเป็นขั้น evolution แล้วฮะมันก็เลยได้เงินเยอะนะครับ ถ้าใครเล่นใหม่ตามผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ พี่พี่ทำไมไม่ได้เท่าพี่อ่ะนะขั้นมัน มันต่างกันนะฮะเออเรามันต่างกันอ่ะน้องๆนะฮะ <laughs> เนี่ยเราก็บินเก็บตรงเนี้ยแหละฮะน้องๆเอออ่าอันนี้เดี๋ยวพาเป็นลูปให้ดูนะ เริ่มเล่นแรกๆนะครับก็เก็บวนอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิด นะ จะเอาตรงนี้นะฮะ อันนี้จุดแรกนะครับอันนี้ผมมีเท่าไหร่ละ ร้อยห้าสิบห้า เค ใช่ไหมนี่ ผมเก็บอันนี้ก่อน แล้วก็วนมาตรงนี้ ตรงต้นไม้นะฮะตรงต้นไม้นี่เห็นปะ ก็เก็บไปอีกหมื่นกว่า นี่นะครับแล้วก็วนขึ้นมาเก็บตรง หอคอยพระเจ้านะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็วนไปวนมาเนี่ยแหละฮะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะเกิดพอดี นะ สามอันนะอันนี้ แล้วก็อันนี้นะแล้วก็ข้างบนนะมันยังไม่เกิดนะสามอันหรือว่าเราจะเลยไปหน่อยตรงมุมเมืองนู้นก็ได้ฮะเก็บสี่อันก็ได้ เห็นปะ จะเก็บตรงนี้ก็ได้นะฮะเก็บนี่เดี๋ยวผมไปที่ตรงสูงให้ดูดีกว่านี่คืออันนี้ฮะ อยู่จากหอคอยนะแล้วก็มาตรงแจ่งเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งอันละ แล้วก็อันเนี้ยอีกหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน เออสี่อันนะครับ สบายสบายน้องๆนะเก็บตังกันอย่างละลื่นกันเลยทีเดียว ก็ไปตามจุดนะเปิดแมปดูนะครับใครมีพลังเท่าไหร่ก็ ไปดูเอานะฮะตามค่านั้นนะ strength เท่าไหร่นะ strength ร้อยก็ไปตีนะครับ เออถ้า strength ไม่ร้อยอย่าไปตีนะครับมันมันมันไม่มันไม่ได้อะไรนะฮะ เนี่ยสมมติว่าคุณไปต่อยในเมืองอย่างเงี้ยคุณเริ่มเล่นใหม่คุณจะต้องทำเงี้ยผมก็ไปต่อยในเมือง ผมก็ไม่รู้หรอกเนี่ยเริ่มเล่นใหม่ผมก็ต่อยในเมืองไงไหมมันจะได้ด้วยค่า strength นะ พอแบบผมได้สักพักหนึ่งสักร้อยหนึ่งนะผมก็ ไปข้างหลังนะไปข้างหลังคืออันนี้ strength หนึ่งร้อยแล้วนะ อย่าไปตรงนี้นะ strength คืออันนี้นะวิ่งไปลง strength หนึ่งร้อยอันนี้ endurance ไม่เกี่ยวเนี่ย strength อยู่ตรงนี้ใช่ไหม strength หนึ่งร้อยก็ต่อยไปฮะ เนี่ยไหมกลายเป็น แปด บี ละเมื่อกี้ผมต่อยธรรมดานี่ สี่ บี เนี่ยต่อยตรงนี้ดิเนี่ยเห็นไหมได้ สี่ บี ถ้าคุณมาฝึกตรงเนี้ยมันจะคูณสองฮะ อ่าคูณสอง นะ strength แปด บี นะพอ คุณ strength ถึงเท่าไหร่ละ strength ถึงพันหนึ่งนะคุณก็บินไปตรงนี้นะครับ เออคุณบินไปตรงนี้ได้เลยนะครับ บินไปเลยนี่ โอ้ยไม่บินล่ะ spacebar เอออันนี้ยิมอ๋อนี่ไงก็อยู่เข้าในยิมเลยนี่ว่าเอาไปปล่อยพลังใส่เขาทำไม เออเข้ายิมมาเลยนะพอพันหนึ่งก็มาเลย เออมาต่อย นะได้ยี่สิบเห็นปะ เห็นปะยี่สิบข้างนอกเท่าไหร่ ข้างนอกได้สี่เห็นปะ ข้างในได้ยี่สิบนะ เนี่ยยี่สิบ บี นะ ยี่สิบจุดเก้า บี ฮะไม่มีอะไรเลยเกมนี้นะ ผมพาไปดูระบบอื่นๆนะที่ เนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยมาเก็บกล่องนะฮะเนี่ยมีกล่องนะทุกๆกี่ชั่วโมงไม่รู้นะผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเองนะมาเก็บตรงนี้นะแล้วก็จะมีจุดหนึ่งตรงนู้นนะ เออมีตรงนู้น เออก็ลองเก็บเก็บดูฮะอะไรก็ไม่รู้นะวิ่งวิ่งโดนโดนไปนะครับ เอออันนู้นนะเดี๋ยวผมบูตก่อนเพิ่มความเร็ว เนี่ยแล้วก็มาเก็บจุดนะฮะน่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะลองไปเข้า arena หน่อย เออเมืองนี้ก็ ไม่น่าจะโหดหรอกมั้งเปิดแท็บดูดิมีคนพลังเยอะกว่าผมปะไม่มีนะ น่าจะสบายนะฮะ เออเขาเรียกว่าต่อยเด็กที่จริงผมไม่ได้มาต่อยเด็กหรอกผมมาเก็บอันนี้แหละมาเก็บอันนี้แหละฮะเก็บเงินนะฮะ มันจุดมันจุดมันใกล้กันแล้วผมชินแล้วไง เนี่ยมาต่อยเด็กนะ เกมขี้แอคบอกเลยมันเกมขี้แอคเนี่ยเนี่ย มาดาวิดพื้นโชว์เลยนะ นะ เกมขี้แอคมันไม่มีอะไรนะ อ่ะปล่อยมา เนี่ยปล่อยมา เนี่ยเราแข็งแกร่งเกินไปไงในเมืองเนี้ยนะเอากระตุกกระตุก เนี่ย เนี่ยเลือดไม่ลดเลยนะขอต่อยหน่อย เนี่ย <laughs> เออหลักๆหลักๆคือแบบผมมาฟาร์มเงินนะฮะเนี่ยมาฟาร์มเงินตรงนี้แหละมันง่ายสุดละ ในเมืองแรก ไปฟาร์มเบอร์สองก็ไม่ชินไงเนี่ยมีจุด มีจุดตรงนู้นฮะจุดหนึ่งนะวงเขียวๆนะแล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณก็เอาตังค์อะมาอัพนะฮะเนี่ยเอาตังค์มาอัพพวกนี้นะฮะ อัพตามขั้นนะฮะ อะไรจะมาต่อยทำไมล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว world สองเลย นี่นะครับนะคุณจะเกิดกับตรงนี้ใช่ป่ะ คุณจะเกิดกับตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งออกไปนะวิ่งออกไปตรงนี้ นี่เลี้ยวซ้ายเจอเลยฮะ world สอง เขาจะอยู่ในถ้ำนะ อยู่ในถ้ำตรงนี้นะอ่าก็ไปเลยดีเคฟนะฮะ แรกๆก็เป็นอย่างนี้กันแหละนะอยู่ยากกันหมดนะ world แรก world สองอะจริงๆเราก็เดินมาเยอะเราก็เดินทุยนะโดนมาเยอะเหมือนกันนะ เออของผมพลังโอ้ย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 ใจเย็นพี่มัน safe zone ก่อนปิด tab หนีก่อน ผมพลังเท่าไหร่น่าเดี๋ยวผมดูของผมก่อน ตอนนี้ strength ผมอยู่ที่สิบ สิบ คิว ดี นะผมก็เปิด map มีสิบ คิว ดี ไหม สิบ คิว ดี ไม่มีฮะเพราะว่าผมฟาร์มได้เยอะสุดคือ อันนี้เอ้ยอันนี้เสียงหลมไปยังไงวะเนี่ย เมืองนี้ผมไม่ชินด้วย บูทขึ้นไปก่อนดิ บูทขึ้นไปก่อน map เป็นยังไง อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อเจอละ พอมาต่อยข้างใน นี่ไงแปดทีเลยฮะ มันคูณเท่าไหร่อ่ะมันคูณสองพันนะฮะ แปดทีนะฮะ เออก็ลองมาเล่นมาฟาร์มดูนะครับฟาร์มเล่นๆกัน เพลินนะทำไปเล่นไปนะเกมอย่างเงี้ย บอกเลยว่า map สองเนี่ยปีศาจแล้วฮะ ผมนี่ก็แทบจะปลด อีโวหมดแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยขาดอีกสามขั้นเองแล้วอันเนี้ยคือแบบโอ้โห คือยากสามร้อยหกสิบห้า คิว ดี ฮะแล้วดูผมเนี่ยมันขึ้นไหมเนี่ย อ่ะลองต่อยให้ดูนะฮะ ลองต่อยให้ดูเนี่ยสิบสองจุดห้าเห็นไหม สิบสองจุดห้าแล้วขึ้นไหม สิบสองจุดหกโอ้โหกว่าจะขึ้นนะเป็นสามร้อยฮะฟาร์มกันมือหงิกฮะวิธีการจะทำให้มันฟาร์มไวครับคุณก็ต้องไปอัพ train เนี่ยแหละฮะ อัพ strength เนี่ยนะ อันเนี้ยยิ่งอัพเยอะ ค่าก็จะขึ้นไวนะครับเออค่า strength ก็จะขึ้นไวมาก เออ ไปลก กลับ world มานะโอ้กระตุกกระตุกอันนี้เท่าไหร่สามแสนเจ็ด อยากได้จังเลย อยากลองสุ่มดูอะตัวเนี้ย ขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ strength ขึ้นช้ามากเลยมันต่อย มันต่อยได้ทีแบบ แปด บี ไงผมยังไม่พออ่ะผมต้องไปเก็บตังค์นะฮะ เออ ขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะครับ เออ แล้วก็ลืมบอกครับนะเออไอพวกกาชานะครับที่เราสุ่มได้ก็จะมาเป็นพวกนี้นะฮะ เออ นี่พวกนี้ เพื่อนๆนะฮะที่จริงผมเล่นเป็นโกฮังนะเออแล้วก็ได้เกสยาแมนมาฮะ ก็คือมีตัวฉันถึงสองคนนะเออ เก็บตังค์ต่อเก็บตังค์ต่อ เอาละฮะตอนนี้ผมก็ได้เงินมาแล้วนะฮะเออห้าแสนนะอัพได้ใช่ไหมเออนี่ไงผมลองวิ่งให้ดูก่อนวิ่งธรรมดาได้ห้าร้อยสี่สิบทุยนะห้าร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม นะห้าสองสี่ห้าสองสี่อ่าถ้าผมกดอัพอ่ะป้าบเห็นปะวิ่งกลายเป็น หนึ่ง บี เลยเห็นไหมคูณสองเลยฮะนะเอาเป็นว่านะครับนะน้องๆนะครับถ้าใครอยากเก่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าจะมาต่อยลมอย่างเดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝึกอันไหนอัพอันนั้นด้วยนะครับเอออัพอัพไปเลยนะฮะเก็บตังค์สูตรเก็บตังค์ก็อย่างที่บอกนะครับเออทางลัดที่สุดละเอาละเดี๋ยวมาสุ่มกาชาโชว์แล้วกันนะฮะเออรอไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยอันนั้นมันสามแสนเลยใช่ไหมเออเผื่อน้องๆอยากดูไงอยากดูก็ต้องจัดนะฮะไปลก open ไปแสนกว่าป้าบเขาให้ farmer โอ้โหเอาชาวนาเอาเอาชาวสวนชาวไร่มาทำไมวะเนี่ยเออไหนวะทำอะไรได้อะเออเก่งเก่งกว่าท่านไคโอได้ไหมเออเก่งกว่าท่านไคโอได้อย่างไรไม่เข้าใจนั่นแหละครับนี่ก็คือเกมนะดราก้อนบอลนะครับ map Super Evolution นะครับเรียกว่าเป็นเกมขี้แอคนะครับเออไปฟาร์มพลังให้เยอะๆแล้วก็มายืนแอคหน้าเมืองนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะผู้ชมนะเอออย่างที่ผมสอนไปเลยนะครับเล่นง่ายๆมาแอคเล่นๆกับเพื่อนได้นะครับนะใน map นี้นะครับนะส่วนวันนี้ครับนะก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ครับผมนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะขอไปฟาร์มก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับผมไปแล้วฟูเจอกัน